หนองคายอากาศเป็นใจตลาดจุดผ่อนปรนบ้านเปงจานสุดคึกคักครับ ลูกค้าทั้งคนไทยคนลาวเข้ามาเลือกซื้อเสื้อหนาวกันแน่นตลาด สื่อได้เผยครับว่าเสื้อผ้ากันหนาวมือสองได้รับความนิยมสูง เหตุครับเพราะว่าสภาพดีเหมือนใหม่ราคาก็ไม่แพง แนะนำผู้บริโภคซื้อแล้วก็ซักก่อนใส่นะครับ จากความกดอากาศสูงที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยแล้วก็ลาวทำให้ทั่วทุกภาคของประเทศอากาศหนาวเย็น โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานของไทย โดยที่จังหวัดหนองคายอุณหภูมิลดต่ำลงเหลือ 12 องศาเซลเซียส อากาศหนาวเย็นและมีลมกระโชกแรงอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะทำให้บรรยากาศที่ตลาดจุดผ่อนปรนไทยลาว บ้านเปงจาน ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ซึ่งเปิดขายสินค้าอุปโภคบริโภคให้กับคนไทยและก็คนลาว ได้แลกเปลี่ยนซื้อสินค้ากันทุกวันพุธและวันอาทิตย์ โดยวันนี้ครับมีประชาชนทั้งสองฝั่งโขงทยอยเข้ามาเลือกซื้อสินค้า โดยเฉพาะเสื้อผ้ากันหนาว ทั้งเสื้อใหม่ เสื้อผ้ามือหนึ่งและมือสอง เป็นที่ต้องการของลูกค้าที่มีรายได้จำกัด เลือกซื้อเสื้อกันหนาวในราคาประหยัด ได้เลือกซื้อกันอย่างคึกคักครับพ่อค้าเสื้อกันหนาวรายหนึ่งได้กล่าวครับว่าปีนี้อากาศหนาวช้ากว่าปีที่ผ่านมา ยอดขายเสื้อกันหนาวจะขายได้ไม่เท่ากับปีก่อน แต่ก็ยังพอขายได้ เพราะอากาศหนาวเย็นเฉียบฉับพลัน และราคาเสื้อกันหนาวมือสองไม่แพง สภาพยังเหมือนใหม่ ซึ่งทางร้านซักทำความสะอาดมาแล้ว แต่เพื่อความมั่นใจของลูกค้า เมื่อซื้อเสื้อกันหนาวมือสองกันแล้ว ก็ควรซักก่อนใส่ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MGR ออนไลน์